อ่ะสวัสดีครับผมพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวจั่นเจาครับผม ที่ดักนกกวักนกคุ่มนกกระทาครับผมเนาะมี เอฟ ซี ถามมาว่าใช้ยังไงจะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยครับผมอย่างละเอียดเลยมาดูขั้นตอนครับผม นกที่พุ่งชนก็นกกวักนกกระทานกคุ่มได้หมดตัวนี้เป็นตะข่ายแปดเซนสำหรับนกกวักนกกระทาครับผมของนกคุ่มนกคุ่มนี่จะอยู่ประมาณหกเซนครับผม หกเซน มาดูวิธีการ ดักครับผมตอนต่อไปก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วผมเนาะสะพายไป แล้วก็อุปกรณ์ลำโพงนก ปลอมมา ขั้นตอนการแรกครับผม ครับผม รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็ดึงขึ้นมา ตัวนี้เกาะด้านบน นี่เกาะด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับผม ก็จะอยู่ ประมาณนี้บอกว่าลมพัด มันจะร่วงไหมไม่ร่วงครับผมเพราะว่าตัวนี้เส้นกลางจะดึงลงอย่างนี้ครับผมเวลาลง ถ้าลมพัดเนี่ยยากหน่อยจะลงเพราะว่า มันจะมีตะขอกลางอยู่ครับผมนี่ ด้านบนอยู่ เดี๋ยวปักให้ดูเลยครับผม วิธีดักนกกวักนกกระทาทุ่งครับผมเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวขึ้นก่อน มันจะทำง่ายกว่ามา รูปแบบครับผม ก็ปักดินนะผม นี่ไปอยู่อยู่อย่างนี้ครับผมเนี่ย เอฟ ซี อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆทีนี้ แล้วก็ ขั้นตอน ดึงนี้ขึ้นมาเลยครับผมแล้วก็จะมีตะขอนิดหน่อยแล้วก็เกาะอย่างนี้ครับผมนี่เกาะอย่างนี้ แล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมาครับผมตัวข้างล่างนี้ นี่ แล้วก็ปรับแต่งครับผม เกาะนิดหน่อยครับผมแค่เดินชนนะ จะอยู่แล้วผมเนี่ย ถามว่าร่วงไหมไม่ร่วงครับผมถ้าไม่เดินชนจริงๆครับผมแล้วก็จะเป็นถุงข้างล่างครับผม นี่เดี๋ยวอุปกรณ์ดักเดี๋ยวสี่ทางครับผม อีกอันนึงครับผม ดักง่ายแล้วก็ดักเร็วด้วยครับผมไปเร็วด้วย ต่อนกกวักนี่ใช้เวลาไม่นานนะผมเหมือนนกคุ่มนกคุ่มก็เหมือนกันครับผมนกกระทาก็เหมือนกันครับผมนกกระทาทุ่ง ก็จะเป็นสี่มุมอย่างนี้นะแต่ว่าให้ชิดครับผมปักให้ชิดหน่อย สี่มุม อย่างนี้ครับผม แล้วก็จะดึงขึ้นนี้ก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับผมนี่ เอฟ ซี จะเป็นถุง สารตะข่ายเผื่อถุงอยู่ ว่านกมันก็เข้าถุงเวลานั้นก็จะอยู่ในถุงครับผม กลไกก็ลั่นทับครับผม ลั่นทับแล้วก็จะอยู่ในถุง แล้วก็นี่ครับผม นะอันนี้เป็นหุ่นพลาสติกครับผมพลาสติก ของนกกวักครับผมอันนี้คือสาธิตให้ดูแล้วก็จะเปิดลำโพงให้ดูครับผม ก็วางครับผม ประมาณนี้อ่ะกล่องลงต่ำครับผม ขออีกอันนึงครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ งามๆเลยครับผมแล้วก็อยู่อย่างนี้เลยแล้วก็ใช้ต่อแล้วก็เปิดลำโพงแล้วก็วิ่งให้เร็วครับ วิ่งแอบครับผม ตอนแอบก็ต้องแอบให้ไวครับผม ต้องแผ่นลงครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็วางลำโพงอ้าวกล้องดูต่ำๆครับผมหมุนรอบเลยกล้องดูรอบเลยครับผม วิธีใช้ง่ายๆครับผมลักษณะการดัก นี่ครับผม ลักษณะการใช้งานนะผมใช้งานจริงเลยนกกวักเนี่ยมันพุ่งชนเนาะ เอฟ ซี นกกวักในพุ่งอยู่แล้วแล้วก็นกกระปูดนก อีหลุมก็น่าจะได้ครับผมต้องลองดู เอฟ ซี เพราะว่าใช้งานจริงไม่ได้รีวิวงานจริงอันนี้ก็ สาธิตครับผมแล้วก็ปิดลำโพง หาใบไม้ปิดครับผม สมมติว่าเป็นห้วยหนองคลองบึงครับผมนี่ นะแล้วก็เปิดเสียงครับผมทีนี้อ้าวโซโล่หน่อย นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วครับผม เอฟ ซี แล้วก็ไปวิ่งไปแอบครับผมทีนี้วิ่งไปแอบแล้วก็รอตัวครับผมลักษณะการเข้าก็คือจะเข้า วิ่งยังไงก็วิ่งชนครับผมเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าวิ่งชนอยู่แล้ว นกกวักครับผม มาดูขั้นตอนมันวิ่งชนนะเดี๋ยวสาธิตเอาอะไรสักอย่าง อ่ะสมมติว่าเป็นนกครับผมเนาะอันนี้สาธิตคร่าวๆครับผม แต่ต้องวิ่งแอบให้ไวครับผมเดี๋ยวเปิดขึ้นแล้วมันจะเห็นคนแล้วก็ไม่เข้าทีเนี้ยนี่ครับผมลักษณะครับผมภาพเรียบร้อยครับผมโอ้ได้ตัวแล้ว ไฟดูครับผมก็จะเป็นถุงนะ เอฟ ซี นี่เป็นถุงครับผมแล้วก็จะอยู่ข้างใน ถามว่าออกได้ไหมก็ออกออกยากอยู่ครับผม เพราะว่าตัวนี้มันปิดไว้แล้วเนาะตัวนี้ปิดไว้แล้วนกก็จะดิ้นอยู่ข้างในครับผมตัวนี้ตาข่ายแปดเซน พอหัวจะโผล่ยังไงก็โผล่ออกมาเพราะว่าแล้วก็มุดอยู่อย่างนี้ครับผมเพราะว่าขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ติดครับผม นี่แล้วแกะก็เอาออกอย่างนี้ครับผมเวลาออก พอตะข่ายนี่สารเผื่ออยู่ เอาดูใหม่ครับผมดูใหม่ เวลาเอาขึ้นนี้ครับผมขึ้นนี้ เกาะนี้แล้วก็ตัวนี้ดันขึ้นครับผมแล้วก็เกาะนิดหน่อย ถามว่าลมเนี่ยพัดเนี่ยจะร่วงไหมไม่ร่วงครับผม ลมพัดเนี่ยก็ยังไม่ร่วงครับผมก็ต้องวิ่งชนครับผม แค่เดินผ่านเดินผ่านนะครับผมเดินผ่าน ไม่ว่าจะเดินจุดนี้หรือจุดนี้ครับผมปั๊บนี่ครับผม ยังไงก็ร่วงครับผมแล้วก็ติด นี่นี่ลักษณะครับผมตัวนี้กลไกอ่าดูใกล้ๆ เอฟ ซี นี่นะครับผม วิธีเกาะ ตัวนี้ครับผมเกาะลงมา แล้วก็ตัวนี้ดึงขึ้น ดึงขึ้นครับผม เกาะนิดหน่อยอย่าเกาะเยอะครับผม จะได้แล้วผม ขอเยอะก็ได้ครับผมเพราะวิ่งชนยังไงก็ร่วงนี่ครับผม ลักษณะ การใช้งานจริงครับผมหมันแน่นอนครับผม เอฟ ซี ด้านสี่มุมครับผมเอากล้องรอบเลยแผนรอบเลยครับผม เข้าฝั่งไหนก็โดนครับผมทีนี้ แล้วก็วิธีเก็บก็เก็บเร็วกว่าคืนแขนหรือคืนดักครับผม สมมติว่าเข้าด้านนี้เนาะกล้องออกมาครับผม เหมือนกันครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันครับผมภาพ นี่ครับผม ถ้าวิ่งชนติดครับผม แล้วก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม นกกวักนกอีลุ่มนกกระทาครับผมได้หมด อันนี้สาธิตให้ดูครับผม นี่ แล้วก็ปรับได้ครับผม เอฟ ซี ถามว่าร่วงไหมไม่ร่วงครับผมลมพัดยังไงก็ไม่ร่วง นี่ครับผม ถ้าไม่มีสายตัวนี้ก็คือ จะไม่ร่วง ถ้าวิ่งชนเนี่ยตะข่ายแค่ขยับครับผมแค่ขยับ ที่ผ่านตัวนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับผมเข้าเร็วด้วยครับผม ลักษณะครับผมหุ่นยางครับผมถ้าเป็นของจริงนี่มันผิดเนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี ดูด้านนี้ครับผมแล้วก็ปักง่ายแล้วก็เก็บก็เก็บง่ายเวลาเก็บครับผมเดี๋ยวตอนเก็บก็จะเก็บให้ดูครับผมสมมุติว่านกมันวิ่งมาเนาะยังไงมันก็ต้องวิ่งไปตีอยู่แล้วนกตัวนี้ครับผม พอนกกวักมันเป็นนกที่เข้าตีหรือนกกระทา หรือนกอะไรที่เข้าตีอ่ะเดินชนก็ต้องตีครับผมไอ้นกอีลุ่มก็ได้ครับผม อีลุ่มก็ต้องมุดผมว่า ยังไงก็ต้องเข้าครับผมดูครับผมภาพนี่ครับผม ลักษณะแค่เดินผ่าน ได้ตัวครับผม ถ้าตะข่ายตัวนี้มันถี่ไปมันก็จะมองเห็นครับผม ก็ต้องแปดเซนขึ้น แปดเซนตะข่ายแปดเซนนกคุ่มก็ประมาณหกเซน การเก็บครับผมก็ต้องลั่นเก็บเหมือนเดิมครับผมเอาเดี๋ยวขอปิดลำโพงก่อน เก็บก็เหมือนเดิมแล้วผมแค่ดึงตัวนี้ลงก็ลงแล้วนี่ครับผม แล้วก็ดึงขึ้น ปักให้เนี่ยดินนะครับผม เท่ากับตัวนี้ให้มันราบเลยนะเวลา เอฟ ซี ไปปักถ้าปักอย่างนี้มันก็จะข้างล่างมันก็จะโผล่ได้ ปักให้สุดเลยครับผมเนาะ เอฟ ซี เอาเผื่อสนใจก็สอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม กับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมตัวนี้เป็นจั่นเจาครับผมใช้ดีแล้วก็ได้ผลดีครับผม นี่ก็จะเป็นถุงครับผม ทางไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้ สามศูนย์หกแปด ครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม นี่ลักษณะกลไกจั่นเจาครับผม เอฟ ซี ถามมารีวิวให้ครับผมว่าใช้งานอย่างไร ลมพัดจะปลิวหรือจะร่วงหรือไม่ร่วงครับผม อันนี้คือไม่ร่วงครับผมเพราะว่าสายตัวนี้ขึ้นอยู่ ถ้านกไปชนตัวนี้ มันก็จะดึงสายตัวนี้ลงมา ตัวนี้ก็จะหลุดลงครับผม ตัวนี้ก็จะร่วงลงนี่ถ้าร่วงลงก็คือพับ มาก็จะเป็นถุงครับผม ถุงใหญ่ อ่าวิธีเก็บครับผมก็นี่ครับผม ดึงขึ้นครับผม เก็บ นี่ของ เอฟ ซี ครับผมรีวิวให้ดูเลย ไปแล้วครับผม สมมุติว่าได้ตัวเนาะกลับบ้านครับผม นี่ไปครับผม อ่ะขึ้นมากล้องครับผม การใช้งานรีวิวครับผม ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยนะครับเนาะอันนี้ก็ รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วครับผมก็ขอบคุณครับผมที่ขอกันเข้ามาครับผมการรีวิวว่าดักอย่างไรใช้อย่างไร ใช้กับนกอะไรตะข่ายเท่าไหร่ครับผม มีละเอียดอยู่ใน YouTube อยู่ครับผมในช่องบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมการทำหรือ วิธีดักครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่รับชมและติดตามก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านครับผมไป